ประวัติสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ตอนที่3มหาโต ครั้นพระภิกษุโตมีอายุ30 ปี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงอิศรสุนทรได้รับพระราชทานพระบวรราชอิศรศักดิ์สูงขึ้น เมื่อเสร็จอุปราชาภิเษกแล้ว พระภิกษุโตได้เข้าเฝ้าถวายพระพรชัยมงคล จึงทรงโปรดพระราชทานเรือพระที่นั่งกราบเป็นเรือสีถวายให้โดยมีรับสั่งว่าเอาไว้สำหรับไปเทศโปรดญาติโยม ทั้งยังทรงแต่งตั้งให้เป็นมหาโตด้วย แต่นั้นมาทุกคนในสยามก็เรียกท่านว่ามหาโตทั่วทั้งแผ่นดิน มหาโตสอบได้ปริญญา5ตั้งแต่ครั้งยังเป็นสามเณร และไม่เคยคิดจะสอบปริญญาธรรม เพื่อเพิ่มเติมประโยคบาลีให้สูงขึ้นไปอีก เนื่องจากท่านมีความคิดว่าท่านจะเหนืออาจารย์ไม่ได้ แต่กระนั้นก็ตามมหาโตมักจะได้รับเชิญเป็นกรรมการสอบทุกครั้ง ในการสอบนักธรรมสนามหลวง ลุเข้าพุทธศักราช 2370 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระตำหนักใหม่ในวัดมหาธาตุ เปลี่ยนชื่อจากวัดนิพพานารามเมื่อปีพุทธศักราช 2362 เพราะทูลกระหม่อมฟ้าพระองค์ใหญ่จะทรงผนวดเป็นสามเณร พระมหาโตได้เป็นพระพี่เลี้ยงและเป็นครูสอนอักษรขอมตลอดจนคัมภีร์มูลกัจจาย เมื่อสมเด็จพระสังฆราชมีกิจ พระมหาโตจะเป็นพระอาจารย์ขยายความแทน เป็นเหตุให้พระมหาโตสนิทคุ้นเคยกับพระทูลกระหม่อมองค์ใหญ่อย่างลึกซึ้ง ได้รับความไว้วางใจอย่างสูงสุด เมื่อทูลกระหม่อมองค์ใหญ่ได้เสด็จขึ้นครองราชย์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เข้าป่า วิถีชีวิตของมหาโตเปลี่ยนแปลงเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จสวรรคตเมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 8 แรม 11 ค่ำ ปีวอกจุลศักราช 1186 อันเป็นแผ่นดินของรัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเถลิงราชสมบัติมหาโตก็ธุดงค์จาริกไปตามป่าเขาลำเนาไพร ข้ามประเทศลาวและเขมรตลอด 25 ปีที่รัชกาลที่ 3 ขึ้นครองราชย์ พระมหาโตได้ศึกษาชีวิตของสัตว์ในป่าและธรรมชาติด้วยตนเองรูปเดียว จนกระทั่งฝึกจิตได้ฌานขั้นสูงสำเร็จอนุสติฌานและเจโตปริยญาณสามารถยังจิตพูดคุยกับสัตว์ป่ารู้เรื่อง ท่านปฏิบัติจิตอยู่ในดงพญาไฟนานถึง15 ปีจึงได้ประสบกับความสำเร็จดังกล่าว พอถึงปีพุทธศักราช 2394 ทูลกระหม่อมองค์ใหญ่เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ 4 ทรงพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว งานชิ้นแรกที่พระองค์ทำคือประกาศหาตัวพระมหาโตโดยสั่งเจ้าเมืองฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ฝ่ายตะวันออกฝ่ายตะวันตกทั่วราชอาณาจักรให้จับพระมหาโตส่งมายังเมืองหลวงให้ได้ พร้อมทั้งให้เจ้าคณะเหนือกลางใต้ตกออกค้นหามหาโตพระที่มีรูปร่างผอมๆหน้าตาเหมือนมหาโตหน่อยก็ถูกจับส่งเข้าเมืองหลวง จนกระทั่งข่าวจับพระมหาโตดังถึงหูชาวบ้าน ชาวป่าต่างรู้ว่าพระเจ้าแผ่นดินสั่งให้จับมหาโต มอบตัว มหาโตหนีกบดานเฉพาะอยู่ในดงพญาไฟนานถึง15 ปีถึงกับอุทานขึ้นมาว่า กูหนีมา25 ปีทำไมเพิ่งมาประกาศจับ ถามไปถามมาจึงรู้ว่าเปลี่ยนแผ่นดินแล้วมหาโตก็ไปโผล่ที่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นให้ตำรวจทางหลวงนำท่านเข้าบางกอก และได้เข้าเฝ้ารัชกาลที่ 4 ณ พระที่นั่งอมรินทร์ท่ามกลางขุนนางข้าราชการ ขันรัชกาลที่ 4 เห็นมหาโต มีพระราชดำรัสว่า เป็นสมัยของฉันปกครองแผ่นดินแล้ว ท่านต้องช่วยฉันพยุงพระบวรพุทธศาสนาด้วยกัน แล้วมีพระบรมราชโองการให้กรมสังฆการีวางฎีกาตั้งพระราชาคณะตามธรรมเนียม พระมหาโตก็เข้าไปรับตามฎีกานิมนต์จึงถวายสัญญาบัตรตาลปัตรแฉกหักทองด้ามงาเป็นพระราชาคณะที่พระธรรมกิติ เจ้าอาวาสวัดระฆังโคสิตารามมีฐานานุกรม3 องค์ มีติยภัตเดือนละ4 ตำลึง1 บาททั้งค่าข้าวสาร เจ้าคุณเจ้าอาวาส เมื่อออกจากพระบรมมหาราชวังแล้วท่านแบกพัดไปเองถึงบางขุนพรหมและบางลำพูบอกลาพวกสัปบุรุษที่เคยนับถือมีเสมียนตราด้วงและพญาโหราธิบดีเก่าและผู้อื่นอีกมาก แล้วท่านก็กลับมาวัดมหาธาตุราพระสงฆ์ทั้งปวง ลงเรือกราบสีที่ได้รับพระราชทานมาแต่พระพุทธเลิศล่าข้ามไปกับเด็กช้างผู้เป็นหลาน ท่านถือบาตรพระไตรและบริขารไปบอกพระวัดระฆังว่า เจ้าชีวิตทรงตั้งฉันเป็นที่พระธรรมกิติมาเฝ้าวัดระฆังวันนี้จ้าเปิดประตูโบสถ์รับฉันเถอะจ้า ฉันจะต้องเข้าจำวัดเฝ้าโบสถ์ จะเฝ้าวัดตามพระราชโองการรับสั่งจ้า ท่านแบกตาลปัตรพัดแฉกสะพายถุงย่ามสัญญาบัตรไปเก้ๆกังๆมือหนึ่งถือกาน้ำและกล้วยหวีหนึ่งพะรุงพรัง พวกพระนึกขบขันจะช่วยท่านถือเจ้าคุณธรรมกิติก็ไม่ยอมพระเลยสนุกตามมุงดูกันแน่น แห่กันเป็นพรวนเข้าไปแน่นในโบสถ์บางองค์ก็จัดโน่นทำนี่ต้มน้ำบ้างตักน้ำถวายบ้างตะบันหมากบ้าง กิติศัพท์เกลียวกาวตลอดกรุง คนนั้นก็มาเยี่ยมคนนั้นก็มาดูเลื่อมใสในกัญญาบ้างเลื่อมใสในยศศักดิ์บ้าง ท่านทำขบขันมากดูสนุกเป็นมหรสพโรงใหญ่ทีเดียว บางคนชอบหวยก็เอาไปแทงหวยครั้งเข้าทุกๆวัน คนก็ยิ่งเอาไปแทงหวยถูกกันมากรายยิ่งขึ้น เลยไม่ขาดคนไปมาหาสู่บางคนก็ว่าท่านบ้า บางคนก็ตอบว่าเมื่อขรัวตัวบ้าพากันนิยมชมว่าขรัวโตเป็นคนดี ยามนี้ขรัวโตเป็นคนดี พูดกันบ่นอู้อี้ว่าขรัวโตบ้า บางวันเขานิมนต์ไปเทศเมื่อจบท่านบอกว่าเอวังพังกุยบ้าง บางวันก็บอกว่าเอวังกังสือ บางวันก็บอกว่าเอวังหุนหันเล่ากันต่อๆมาว่าท่านเทศไม่เว้นแต่ละวัน ครั้งหนึ่งที่วังเจ้าฟ้ามหามาลากรมหมื่นบำราบปรปักษ์มีเทศไตรมาส3 วัน ยกพระพิมลธรรมอ้นถวายเทศ พระธรรมกิติเป็นผู้รับสัพพี พระพิมลธรรมถวายเทศเรื่อง ปฐมสมโพปริเฉทลักษณะปริวัติความว่าการเทวินดาบทร้องไห้เสียใจว่าตนจะตายไปก่อนไม่ทันเห็นพระสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ซ้ำจะต้องไปเกิดในอสัญญีภพเสียอีกเพราะผลของอรูปสมาบัติเนวสัญญานาวสัญญายตนญาณในปัจจุบันชาติ วันที่3ก็มาถวายอีก พระธรรมกิติโตก็ไปรับสัพพีอีกเจ้าฟ้ามหามาลาทรงถามพระพิมลธรรมว่า พระคุณเจ้าฌานโลกีนี้ได้ยินว่าเสื่อมได้ไม่ใช่หรือ พระพิมลธรรมรับว่าถวายพระพรเสื่อมได้ ทรงรุกอีกว่าเสื่อมก็ได้ทำไมกาลเทวินไม่ทำให้เสื่อมเสียก่อน บำเพ็ญแต่กามาวจรฌานถึงตายก่อนสิทธารถะ ก็พอไปเกิดอยู่ในรูปภพ หรือชกามาพจรชั้นใดชั้นหนึ่งก็พอจะได้ เหตุใดไม่ทำฌานของตนให้เสื่อม ต้องมานั่งร้องไห้เสียน้ำตาอยู่ทำไม คราวนี้พระพิมลอ้นตู้ไม่สามารถแก้ไขออกให้แจ้งได้ ส่วนพระธรรมกิติโตเป็นพระรับสัพพี เห็นพระพิมลธรรมเฉย ไม่เฉลยข้อปัญหานั้นจึงออกเสียงเรอดังเออ แล้วบ่นว่า เราหนอช่างไกลวัดละคังอยู่ใกล้ๆตรงวังข้ามฟากเหตุใดจึงไม่ข้ามฟาก ต้องมาฝืนร่างกายทนลำบากจนดึกดื่น2 วัน 3 คืนดังนี้ แล้วท่านก็นั่งนิ่ง สมเด็จเจ้าฟ้ามหามาลาก็ทรงจุดเทียน พระพิมลธรรมก็ขึ้นถวายเทศจนจบ ลงธรรมาสน์แล้ว สมเด็จเจ้าฟ้ามหามาลาก็ทรงประเคนเครื่องไทยธรรม พระพิมลธรรมยถา พระธรรมกิติรับสัพพี พระพิมลธรรมถวายพระพรลา ตอบปัญหา เมื่อถึงกำหนดเทศอีก พระธรรมกิติก็ได้รับฎีกาอันเป็นลายพระหัตถ์ของสมเด็จเจ้าฟ้ามหามาลา นิมนต์เทศต่อจากพระพิมลธรรม ท่านเต็มใจรับและบอกมหาดเล็กให้ไปกราบทูลให้ทรงทราบ ครั้นวัน7 ค่ำเวลา3 ทุ่ม พระธรรมกิติก็ไปถึงท้องพระโรง สมเด็จเจ้าฟ้ามหามาลาเสด็จออก ทรงเคารพแล้วปราศัย แล้วจุดเทียน พระธรรมกิติขึ้นธรรมาสน์ถวายศีล ถวายสักการะถวายพระพร แล้วจึงเดินคาถาที่ผูกขึ้นว่า วิมลธรรมมัสสะกัสมาโส วิโสจะตีติ อธิบายความว่า มหาบพิตรเจ้ามีพระปุจฉาแก่เจ้าคุณพระพิมลธรรมว่า เหตุไฉนกาลเทวินจึงร้องไห้ ควรทำฌานของตนให้เสื่อมดีกว่านั่งร้องไห้ ดังนี้ ข้อนี้อาตมาภาพผู้มีสติปัญญาสาม หากได้รับพระอภัยโทษโปรดอนุญาตให้แสดงต่อข้อปุจฉา อาตมาจำต้องแก้ต่างเจ้าคุณพระพิมลธรรมดังมีข้อความตามพระบาลี ที่มีมาในพระปุคคลบัญญัติมีอรรถกาดีกาแก้ไว้พร้อมตามพระคัมภีร์ว่า กุปธรรมโม อกุปธรรมโม ท่านแสดงตามคัมภีร์เสียพักหนึ่ง ว่าด้วยข้อฌานโลกีเสื่อมได้ในคนที่ควรเสื่อม ไม่เสื่อมได้ในคนที่ไม่ควรเสื่อม ฌานก็เสื่อมไม่ได้ตามบาลี แล้วอธิบายซ้ำว่า ธรรมดาฌานโลกีเสื่อมได้เร็วก็จริงอยู่ แต่บุคคลผู้เป็นเจ้าของผู้ได้ฌานมีความกระหายต่อเหตุการณ์ อารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจเป็นของใหม่ ของเก่าก็ยังอาลัยสละทอดทิ้งเสียไม่ได้ เพราะเคยเสวยสุขคุ้นเคยกันมานาน ของเก่าคือฌานที่ตนอาศัยสงบอารมณ์ ก็เห็นมีคุณดีอยู่ ของใหม่ตามข่าวบอกเล่ากันต่อมา และคนที่ควรเชื่อได้ชี้แจงอย่างถี่ถ้วนว่า ของใหม่ดีอย่างนั้นอย่างนั้น แต่อะไรของเก่ามากจึงทิ้งไม่ได้ ทำไปไม่ได้ จะยึดสองฝ่ายก็ไม่ได้ เพราะของใหม่ไม่คุ้นกัน ไม่เคยเห็นใจกัน ผะอืดผะอมมาก เสียดายของรักก็มี เสียดายของใหม่ คือรู้แน่ว่าพระสิทธัตถะจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็มี แต่แกเสียใจว่าจะตายไปเสียก่อน และเห็นว่าพรหมโลกอยู่ในเงื้อมมือแน่นอน แต่คุณของการพบพระพุทธเจ้านั้นจะทำประโยชน์สุขสมบัติอะไร กาลเทวินยังไม่รู้ จึงไม่อาจทำฌานให้เสื่อม ทั้งเป็นบุคคลที่เป็นอกุปธรรม ยังไม่เป็นคนที่ควรเสื่อมจากคุณธรรมที่ตนได้ตนถึงด้วย เปรียบเหมือนคนที่ป่วยไข้อยู่ จะกระทำกระปี้กระเป๋า แข็งแรงคึกคัก กินข้าว กินน้ำ อร่อยอย่างคนธรรมดาดีๆนั้นไม่ได้ คนที่ดีๆ ผิวพรรณผุดผ่อง จะทำมารยาทำป่วยไข้ จะนั่งห่มผ้าคลุมกอมซอมซ่อ พูดกระรอกกระแร่เป็นคนไข้ก็ทำไม่ได้ ทำให้คนอื่นแลเห็นรู้แน่ว่า คนที่ทำเป็นไข้นั้น เป็นไข้มารยา ไข้ไม่จริง คนในเห็นคนนอกเป็นสุขสบาย ก็ออกมาเป็นคนนอกไม่ได้ เหตุอาลัยความคุ้นเคยข้างในอยู่มาก คนนอกเห็นคนในหน่วยนาฏน้ำนวลผ่องใสด้วยผ้านุ่งห่ม แต่ไม่อาจเป็นคนในกับเขา เพราะเป็นห่วงอาลัยของข้างนอก จะไปเที่ยวชั่วคราวนั้นได้ แต่จะไปอยู่ทีเดียวไม่ได้ เพราะไม่ไว้วางใจว่าเหตุการณ์ข้างในจะดีหรือเลวยังไม่แน่ใจ เป็นแต่กระหายอยู่เท่านั้น คนที่มีความสุขสบายอยู่ด้วยเพศบวชมาช้านาน แต่แลเห็นคนที่ไม่บวชเที่ยวเตร่กินนอน ดูฟังเล่นหัวสบาย ไม่มีเครื่องกีดกั้นอะไร บางคราวชาววัดบางคน เห็นดีแต่ไม่อาจออกไป เพราะถ้าออกไปไม่เหมือนเช่นเขา หรือเลวทรามกว่าเขา จะทุกข์ตรมระบมทวีมากจะเดือดร้อนยิ่งใหญ่มาก ก็เป็นแต่นึกสนุกแต่ไม่ออกไปทำอย่างเขาเพราะอาลัยในความสุขในการบวชค้ำใจอยู่ออกไปไม่ได้ เป็นแต่ทำเอะอะฮึดฮัดไปตามเพลง คนที่ยังไม่บวชนั้นเห็นว่าผู้บวชสบายไม่ต้องกังวลอะไร กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็เที่ยวตามสบาย ไม่ต้องเหงื่อไหลใครย้อยไม่ต้องแสวงหาอาหารมีคนเลี้ยงคนเชิญน่าสบาย คนที่ไม่บวชคิดเห็นดีไปเพ้อๆเท่านั้นแต่ไม่กล้าหันหน้าเข้ามาบวชเหตุว่ากามคุณทั้งห้าเหนี่ยวรั้งจิตใจไว้ สละมาเอาอย่างผู้บวชไม่ได้ เลยนั่งดูกันไปดูกันมาเพราะยังไม่ถึงคราวบวช หรือยังไม่ถึงคราวจะสึกก็ยังสึกและยังบวชไม่ได้นั่นเอง ข้ออุปมาทั้งหลายดังถวายวิจัชนามานี้ก็มีอุปไมยเปรียบเทียบด้วยฌานทั้ง9ประการที่เป็นธรรมเสื่อมได้เร็วก็จริงแต่ยังไม่ถึงคราวเสื่อมก็ยังเสื่อมไม่ได้ กาลเทวินดาบทก็เปรียบดังชาววัดชาวบ้านชาวนอกชาวในต่างเห็นของกันและกันไม่อาจแซงให้ฌานเสื่อม ที่ตรงแกร้องไห้นั้นอาตมาภาพเข้าใจว่าแกร้องไห้เสียดายขันเพราะแกกล่าวโดยอันยังไม่รู้เท่าทันขันว่ามันเป็นสภาพแปรปรวนแตกดับเป็นธรรมดาของมันเอง แต่เวลานั้นโลกยึดถือขันมาช้านาน ที่กาลเทวินเจริญอรูปฌานจนสำเร็จ ก็เพราะคิดรักษาขันเพื่อไม่ให้ขันพลันแตกสลาย จึงพยายามมาให้สำเร็จความปรารถนา และเสียดายหน้าตาถ้าชีวิตของแกอยู่มาอีก36ปี แกจะได้เข้าบรรจบประสบคุยกับหมู่พุทธบริษัทและหมู่พระประยูรญาติและหมู่พุทธมามกะผู้นับถือ แกจะพลอยมีชื่อยกตัวเป็นครูอย่างดีกว่าที่แล้วมา แต่พระอัฏฐาจารย์ท่านไม่ว่าอย่างขรัวโตเห็น ท่านก็เพียงว่ากาลเทวินเสียใจว่าจะตายเสียก่อนเท่านั้น ไม่ทันพระสิทธัตถะเป็นพระพุทธเจ้าเท่านี้ ท่านเจ้าคุณธรรมกิติโตเทศได้จับใจคนฟัง ธรรมเทศนาของท่านเข้าใจง่ายไม่ต้องนั่งแปลไทยเป็นไทยเพราะท่านใช้คำไทยตรงๆเป็นภาษาพื้นๆที่คนทั่วไปฟังเข้าใจญาติโยมชมว่าดีได้อรรถรสในการฟังธรรม เป็นที่นิยมของคนทุกชั้น ฟังไปก็สนุกได้คติธรรม ไม่ง่วงเหงาหาวนอนเหมือนพระอาวุโสอื่นๆเทศบาลีปนภาษาสยาม สาธุชนผู้สดับฟังไม่ได้ร่ำเรียนมาฟังไม่เข้าใจ ผลสุดท้ายก็สับประงกกันเป็นแถว ดังเช่นครั้งหนึ่งเมื่อข่าวที่พระธรรมกิติโตเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม ได้รับนิมนต์ให้แสดงธรรมณพระที่นั่งอมรินทร์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จออกท่ามกลางขุนนางข้าราชการและข้าราชบริพาร พอปะหน้าท่านเจ้าคุณพระธรรมกิติโต สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสัพพจอกว่า ว่าไงเจ้าคุณเขาชมกันทั้งเมืองว่าเทศดีนักนี่ วันนี้ขอพิสูจน์หน่อย ท่านเจ้าคุณพระธรรมกิติโตถวายพระพรว่า ผู้ที่ไม่รู้เหตุผลในธรรมครั้นเขาฟังรู้เขาก็ชมว่าดีขอถวายพระพร